สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับช่องไบเอลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาแบบสดใสเริงร่าเหมือนทุกที เพราะเสียงสั่นเครือเล็กน้อย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆ คนที่กำลังเรียนอยู่ต้องเคยเจอ นั่นก็คือ อกหักตอนเรียน ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอกหักรักคุด อกหักเพราะเขามีคนใหม่ อกหักเพราะเขาไม่เคยรักเราเลย หรืออกหักเพราะเหตุผลอะไรก็ตามแต่ มันเจ็บปวดเสมอแหละเนอะ ยิ่งตอนเรียนเนี่ยนะ โอ้โห มันไม่ใช่แค่เจ็บใจนะ มันเจ็บใจแล้วยังกระทบการเรียนอีก แบบว่าอ่านหนังสือก็ไม่เข้าหัว ทำการบ้านก็ไม่อยากทำ ไปเรียนก็เบลอเบลอมองหน้าครูอาจารย์ก็เห็นแต่หน้าเขาคนนั้น เข้าใจ feel กันใช่ไหมคะทุกคน แต่อย่าเพิ่งดิ่งกันไปมากกว่านี้ เพราะวันนี้เราในฐานะที่เคยผ่านช่วงเวลาอกหักตอนเรียนมาแล้ว จะมาแชร์ฮีลใจง่ายๆ ฉบับนักเรียน ที่รับรองว่าทำตามได้จริง และช่วยให้ทุกคนกลับมาสดใส เรียนเก่งเหมือนเดิมได้อย่างแน่นอน พร้อมหรือยังคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย step แรก ยอมรับความจริง และปล่อยให้ตัวเองเศร้า โอเค ข้อแรกอาจจะฟังดูเหมือนเป็นอะไรที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันสำคัญมาก คือยอมรับว่าเราอกหักและปล่อยให้ตัวเองเศร้า คือไม่ต้องฝืนตัวเองว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องพยายามทำเป็นเข้มแข็ง เพราะการที่เราพยายามกดความรู้สึกตัวเองไว้ มันเหมือนเป็นการระเบิดเวลาค่ะทุกคน วันดีคืนดี มันจะปะทุออกมาแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วทีนี้ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ ดังนั้นร้องไห้ออกมาเลยค่ะ อยากจะดูหนังเศร้า กินไอติม นอนซมอยู่บ้านทำเลยค่ะ ใช่ค่ะ วันเดียว เพราะถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเศร้านานเกินไป มันจะกลายเป็นความเคยชิน แล้วเราก็จะจมอยู่กับความทุกข์ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตของเราแน่นอน step 2 หาเพื่อนระบายให้หมดเปลือก พอเราเศร้าจนพอใจแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือ หาเพื่อนแล้วระบายให้หมดเปลือก คือไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนจะรำคาญ หรือว่าเพื่อนจะมองว่าเราเป็นคนอ่อนแอ เพราะเพื่อนที่ดีเขาจะอยู่ข้างๆเราเสมอค่ะ ลองนึกภาพตัวเองกำลังนั่งอยู่กับเพื่อนสนิท กินขนมอร่อยๆ แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนฟัง ตั้งแต่ตอนที่เจอกันครั้งแรก ตอนที่เขาทำอะไรน่ารักๆให้ ไปจนถึงตอนที่เขาบอกเลิกเรา เล่าให้หมดค่ะ เล่าจนกว่าจะรู้สึกว่า เออ ฉันได้ปลดปล่อยแล้ว การที่เราได้ระบายความรู้สึกออกมาให้คนอื่นฟัง มันช่วยให้เราได้มองเห็นปัญหาจากมุมมองที่แตกต่างออกไปค่ะ บางทีเพื่อนอาจจะช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ให้เราได้ หรืออาจจะช่วยให้เราเข้าใจว่า เออ จริงๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนี่หว่า step 3 หาอะไรทำ เบี่ยงเบนความสนใจ หลังจากที่เราได้ระบายความรู้สึกให้เพื่อนฟังแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือ หาอะไรทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ คือไม่ต้องนั่งจมปลักอยู่กับเรื่องเดิมๆแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง move on แล้ว ลองหากิจกรรมที่เราชอบทำหรือกิจกรรมที่เราอยากลองทำดูค่ะ อาจจะเป็นอ่านหนังสือที่เราดองไว้ เล่นกีฬาที่เราไม่เคยเล่น ดูหนังที่เราอยากดู หรือฟังเพลงที่เราชอบฟัง อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้เราลืมเรื่องเขาไปได้ชั่วขณะสำหรับเราตอนอกหักตอนเรียนนะ เราชอบไปเข้าชมรมค่ะ คือเราไปเข้าชมรมดนตรี แล้วก็ไปเล่นกีตาร์กับเพื่อนๆ คือตอนแรกๆ มันก็อาจจะรู้สึกแปลกๆแหละเนอะ เพราะในหัวมันก็ยังมีแต่เรื่องเขา แต่พอเราได้โฟกัสกับการเล่นดนตรี ได้ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ มันก็ช่วยให้เราลืมเรื่องเขาไปได้จริงๆ นะ สเต็ป 4 ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ และข้อสุดท้ายก็คือ ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ คืออกหักแล้วไม่ใช่ว่าต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะทุกคน ยิ่งอกหักยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำสมาธิหรือทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง เพราะการที่เราดูแลตัวเอง มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับตัวเอง และเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ ในชีวิต และที่สำคัญอย่าโทษตัวเอง คือไม่ต้องคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือว่าตัวเองไม่สวยไม่หล่อเท่าคนอื่น เพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะ และคนที่ใช่เขาจะรักเราในแบบที่เราเป็น เอาละค่ะทุกคน นี่ก็คือฮีลใจง่ายๆ ฉบับนักเรียนที่เราชอบจะแชร์ให้กับทุกคนที่กำลังอกหักอยู่ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ จำไว้เสมอว่า อกหักไม่ใช่จุดจบของชีวิต มันเป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น และที่สำคัญอย่าลืมรักตัวเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง b บเอลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย